เปิดวินาทีสุดน่ารักน้องปีใหม่ ไม่เกี่ยงช่วยงานแม่แอฟ เรียกได้ว่าสวยและน่ารักถอดแบบคุณแม่มาเต็มๆเลยสำหรับลูกสาวน้องปีใหม่ ลูกสาวคนเก่งของแม่แอฟทักษอร ที่นับวันยิ่งแสดงออร่านักแสดง เป็นลูกไม้ใต้ต้นของแม่แอฟมาเต็มๆ จากการที่น้องได้สนใจและอยากเล่นละคร มีผลงานในวงการบันเทิง โดยน้องปีใหม่เรียกว่าเป็นสาวน้อยวัยใสที่ได้รับความน่ารักจากคุณแม่มาอย่างเต็มๆ ไม่ว่าจะเป็นการวางตัว เป็นเด็กที่น่ารัก รวมไปถึงการกล้าแสดงออกด้วย ซึ่งน้องเองก็ได้รับอิทธิพลจากการเป็นนักแสดง มาจากคุณแม่แอฟแบบเต็มๆ โดยน้องปีใหม่อยากที่จะลองเล่นละครดูบ้าง ถึงกับขอให้คุณแม่แอฟพาไปแคสติ้ง เพื่อคัดเลือกบทบาทตัวละครเพื่อเป็นประสบการณ์ในวงการแสดงด้วย โดยน้องปีใหม่นั้นมีผลงานการแสดงอย่างเต็มตัว เรื่องแรกของเจ้าตัวนั้นก็คือเรื่องวันทอง ซึ่งเป็นบทบาทรับเชิญนั่นเอง เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ที่มาดไปด้วยความสามารถจริงๆเลยสำหรับน้องปีใหม่ ลูกสาวสุดที่รักของคุณแม่แอฟทักษอร กับอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์เพราะต้องบอกเลยว่า ไม่ว่าจะกิจกรรมไหนที่น้องปีใหม่ชื่นชอบคุณพ่อ คุณแม่ก็จะสนับสนุนเต็มที่ แถมตอนนี้น้องปีใหม่เองก็เริ่มโตเป็นสาวแล้วด้วย เพราะเพิ่งเรียนจบชั้นอนุบาล 3 เป็นหมาดๆเริ่มฉายแววแม่มาเต็มๆอีกด้วย ล่าสุดก็ชมภาพน่ารักของน้องปีใหม่ ตามแม่แอฟไปอัดรายการสามแซ่บคอยนั่งให้กำลังใจช่วยเหลืองานเล็กๆน้อยๆได้ตลอด เรียกได้ว่าเห็นตัวเล็กแบบนี้แล้ว ก็เก่งฉลาดไม่เบา แถมยังลายมืออีก สมเป็นที่สุดของความภูมิใจของแม่แอฟจริงๆ น่ารักขนาดนี้สมราคาที่เป็นขวัญใจของแฟนคลับ และเป็นความภาคภูมิใจของแม่แอฟขนาดนี้ ในอนาคต แฟนๆมีสิทธิ์ได้เห็นผลงานของสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้ ผ่านหน้าจอทีวีเป็นแม่บทนางเอก ไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะ รอติดตามและสมัครเข้าเป็นแฟนคลับหนูน้อยปีใหม่ได้เลยนะคะ